อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเลขความรักเลขอะไรดีเลขระบบครอบครัวดีที่สุดคำตอบก็คือเลข 5665 5665 นะครับความหมายของ 5665 คือถ้าเป็นของจีนเขาเรียกว่าเม็ดที่ 6 กับเม็ดที่ 5 นั้นเป็นเม็ดครอบครัวอยู่ดีมีสุข 2 อันนี้มาเจอนั้นคนหนึ่งคือผู้ชายคนหนึ่งคือผู้หญิงและเรื่องครอบครัวความรักที่อยู่อาศัยความมั่นคงของชีวิตครบอาหารการกินก็ครบด้วยนี่คือความหมายของเลข 5665 หมายถึงการเงินเพิ่มพูนด้วยใช้ในบ้านเรือนอยู่อาศัยได้ค้าขายธุรกิจอะไรที่อยู่กับบ้านนะมีเลข 5665 ได้บ้านหอพักบ้านเช่าก็ดีหรืออยากให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข 5665 ครับนะต่อมาเลขต่อมาถ้าเลข 3 ตัวแล้วก็ 456 456 เป็นเลขที่ดีนะครับเลข 4 คือคำพูดการเจรจาสามีภรรยาพูดดีคุยกันดีแล้วพูดแล้วเรื่องเงินคุยเรื่องเงินแล้วก็มีความสุขบั้นปลายชีวิตก็คือเลข 5 ปิดท้ายนะครับมีสติ ต่อมา 2 4 6 5 แน่อันนี้ครบเลยนะฮะ2ก็คือเสน่ห์4คือการพูดการเจรจา2คู่2เนี่ย2 4เนี่ยก็เรียกคู่มิตรด้วยแล้วมา 5 6 6 5 ก็เป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชคอีกฉะนั้นชุดนี้จึงเป็นเลขความพิเศษนะครับสำหรับท่านที่อยากจะรู้มากกว่านี้เพิ่มเติมนะครับก็ทักมาหาผมได้ผมชื่ออาจารย์โรจน์จงสำเร็จดูในเรื่องของดวงอาชีพเบอร์โทรฮวงจุ้ยแต่ผมมาระบบของสายจีนผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับเช่นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยหลายคนเขาจัดเขาใช้เลขแค่7ตัวไอ้3ตัวแรกก็ปัดทิ้งแต่ของอาจารย์ไม่ใช่ของผมเลขต้องดี9ตัวและผลรวมต้องดีด้วยใช่ไหมครับการจะใช้เบอร์โทรศัพท์ดีๆมันต้องมีผลรวมดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเลขไอ้3ตัวแรกเสียไอ้ดีแค่7ตัวอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้นะครับพอเราซื้อรถ10ล้อมาสมมุติว่าเขาเติมลมให้เราทุกล้อแต่ไอ้2ล้อหน้าไม่เติมให้เราขับมันไม่ดีตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เราก็ขับกันไปใช่ไหมที่นี่ไม่ใช่ครับทีนี้จึงพูดฟังว่าเลขนะมันต้องดีตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายและผลรวมของเบอร์โทรศัพท์ก็ควรจะดีด้วยนะครับผมเองจัดเนี่ยให้กับลูกศิษย์ลูกหาเยอะและจัดแล้วประสบความสำเร็จก็เยอะมากเพราะอะไรเลขนั้นมันขาวสะอาดนั่นเองครับฉะนั้นเอาละมาพูดถึงเรื่องย้อนกลับมาพูดเรื่องตัวเลขต่อ เลข2คืออะไรครับเลข2คือเสน่ห์ใครต้องการมีความเสน่ห์ก็วางเลข2ลงไปในเบอร์โทรศัพท์เลข4คือการพูดการเจรจาหรือเดินทางถ้าใครมีอาชีพในการเดินทางเจรจาหรือพบปะผู้คนหรือต้องการมีเสน่ห์หรือสาวๆอยากแหมให้แฟนรักหน่อยนะจ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือนหน่อยก็มีเลข2 4 6เนี่ยนะครับเข้าไป5นี่คือสตินะฮะ5นี่อย่าใส่เยอะมากถ้า5ใส่เยอะมันจะกลายเป็นว่าชอบหรือติดสุขมากกว่านะครับฉะนั้นวางเลข2 4 6นะหรือว่า4 5 6เนี่ยก็ได้นะครับเนาะ4 5 6ก็ได้เพราะว่ามันจะมีเลขเรียงที่สวยอยู่นะครับเนาะคือเลข2นี่ไม่ใช่เลขเงินนะครับมันเลขเสน่ห์ฟังให้ดีนะฮะส่วนเลข4คือคำพูดการเจรจานะครับเลข6คือเลขเงินเลข5คือมีสติหรือครอบครัวดี5 6 6 5ต้องติดกันเอาไว้อย่าให้ห่างกันถือว่าเลขครอบครัวดีอยู่ดีมีสุขสำหรับสาวๆที่ต้องการนะไปแล้วครับจากกับผมอาจารย์โรจน์จงสำเร็จอย่าลืมนะช่วยแชร์เพื่อนๆด้วยหรือกดติดตามดูยังมีคลิปอื่นๆผมมีช่วงไลฟ์สดตามแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์โรจน์จงสำเร็จแล้วเจอกันนะครับยังมีอีกมากมายเรื่องของพระเครื่องก็ดีเรื่องของเบอร์โทรก็ได้เรื่องฮวงจุ้ยบ้านหันหน้าทิศไหนเป็นมงคลในยุค9นี้จากนี้ไปตั้งแต่ปี6 7ไปจนนู่นนะอีกทั้งหมด20 ปีเลยนะครับแล้วก็ดูกันนะครับหรือดูส่วนตัวเขาได้นะแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้แล้วทางไลน์นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ เรื่องของอาจจะดูพระเครื่องพระสมเด็จแท้ๆติดเนื้อติดตัวก็ทักมาหาผมได้ครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์จงสำเร็จวันนี้สวัสดีครับ